สวัสดีครับ สุขผู้ทุกคนมื้อนี้มาพบมาพ้อครับปล่อยพ้น กับเครื่องเสียงแอบดังอีกคือเก่าครับมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันมื้อนี้ก็เป็นการ ติดตั้งเครื่องเสียงครับมื้อนี้ขึ้นยิงท้ายละยิงท้าย Ford Ranger เนี่ยครับสวยๆงามๆนี่ล่ะนี่ทีมงานของเขาบ่ว่าจะเป็นช่างแม็กช่างดิงช่างพงครับ กับปล่อยพ้นคนหลุบล้อเลือก ม่วนผู้ให้เบิด นี่ครับตู้ซับครับอันนี้เป็นตู้ของบนนะครับดอกสิบนิ้วแต่เดี๋ยวนี้แกเป็นมิโลนะครับใส่มิโลดอกสิบนิ้วบ่ช่างแม็ก อืมกับดอกแปดนิ้วครับอืมกับแหลมครับอันนี้อยู่สั้นที่สองนะครับเนี่ยอันนี้สั้นที่สองเอ่อสั้นหนึ่งพอดิงเอาไปท้าไอ้ อันนั้นอยู่ สั้นดอกสิบสองนิ้วครับนี่ครับก่อนเขาสิติดตั้งยิงท้ายนะครับอ่าในทางร้านของเขาก็ต้องยกแม็กไลเนอร์ออกก่อนครับยกแม็กไลเนอร์ออกแล้วบัดนี้ก็ นี่ครับใส่ฟองน้ำนะครับอ่าฟองน้ำวางลงไปก่อนครับทับลงไปก่อนสั้นหนึ่งนะครับ อ่าวิธีขั้นตอนนะครับทับปุ๊บลงไปปุ๊บนี่ยกแม็กไลเนอร์ออกก่อนอันนี้ครับ มองนี่ก็ซับด้วยครับเป็นฟองน้ำจะหนาแน่นะครับตรงนี้ต้องซับแบบหนาจังหน่อยนะครับนี่ ยังนั่นก็ต้องแปดมิลนะครับเกือบสิบมิลนะครับประมาณแปดมิลนะครับเนี่ยฟองน้ำตัวนี้ครับ ตัดให้เสมอให้มันลงหันได้ครับนี่ ติดอืมแล้วก็ขอบนี่น้ำครับ
ตามขอบ
ขอบนี่ก็ต้องใส่กันนะครับ นี่ ขอบนี่ก็ใส่ฟองน้ำนะครับเดี๋ยวใส่หมองไหนไว้ไงนี่ครับมองขี้ขอบกระบะนี่ครับนี่ นี่ ต้องเอาฟองน้ำห้องขึ้นกันครับเพราะว่ามันคอยสิบ่แตกบ่ตืด ใส่เบิดทุกอย่างนี่เดี๋ยวเบิ่งตอนเพิ่นยกขึ้นให้เบิ่งว่าสิใส่จังไหนอย่างไรนี่ใส่แบบนี้ครับนี่ ยกขึ้นจังซี่ ผู้ใดมีเคสนี่โฟกลิฟกับโฟกลิฟก็เคสยกก็ได้ แต่นี่บ่มีใส่ตาดิ่งเลย
เอาละ เอาสายไฟขึ้นมาแม่พี่ดิ้ง
นี่ครับ
เขายากเด้เอาขึ้นมาขึ้นมา
เอาวางขับลงไปเลยนี่ครับ
เออขึ้นไปเรื่อยๆขึ้นมาเอาก่อน
อืม นี่มอง
ขึ้นไปเลย
มองมองที่เพิ่นลอดสายไฟนะครับ สายไฟนี่ นี่นะครับ มันสิมีช่องอยู่ข้างหลังนะครับ อันนี้คือเพิ่นคอยแง่เนาะแม่นบ่
แม่นครับ
คอยใส่เนื้อแง่ครับนี่ครับหัดออกมานี่แล้วครับออกนี่ครับสายไฟครับ สายไฟก็คือทับไปจังซี่แหละเนาะ
ครับ
เออนี่ครับ เดี๋ยวนี้มีตู้ลำโพงมาวางนี่เลยนี่สายไฟออกนี่ครับมันจะมีช่องออกอยู่ นี่ครับ อ่าเดี๋ยวตะพง ไอ้ไอ้เกียร์สนี่ออกควันจังไรเดี๋ยวบ่เพราะเป็นพิธีจังไรเออใส่ได้ตรงเนาะ เดี๋ยวให้สร้างพงแล้วเกียร์ให้บ้างครับนี่
แกต้องระวังนะมันมีเก็บ
สร้างพงสร้างพงคนเป็นตะหักเนี่ย นี่ครับมันสิมีไอ้ช่องอยู่เนาะ
แม่นครับ
นี่ครับนี่เด้อหูครับของ Ford Ranger ที่ออกจังซี่ครับนี่สิมีหูอยู่หม่องนี้ ก็เอาออกหูนี่แหละครับบ่ว่าจะเป็นสายลำโพงนอนบ่
ครับ
สายลำโพงล่ะอยู่เนี่ยเพราะว่าต้องได้เชื่อมออกจากครับ power ที่ไว้ทั้งหลังนี่ครับ แล้วก็หูน็อตนะครับ ใส่กับไอ้สายดินนอนบ่
ครับ
สายกาวล่ะใส่กับแม็กเวลเนาะ
แม่นครับ
สิขันใส่ข้างๆนี่นะครับมันมีหัวน็อตนี่มองอื่นบ่มีนะครับบอกไว้ก่อนว่าฟอร์ดนี่สิหายากจักหน่อยหูน็อตครับมันสิมีหูหนึ่งอยู่นี่แหละนี่ทั้งทางนี่ครับ สามารถขันเข้าไปได้ครับอันนี้เห็ดสายกาวด้วยครับเพื่อสิแลนครับ สาย power ทุกอย่างอ่ะใส่ติดได้เลยบัดนี้ นี่ครับ สายมาจากแบตเตอรี่ข้างหน้ารถก็คือแลนน้ำข้างนี่เนาะสั่งพง
แม่นครับ
นี่ครับแลนไม่เจ้าบัดนี้เพิ่นเก็บแล้วก็แลนนี่แหละครับเก็บไว้ม้วนละม่อมแม่มไปเบิดแล้วมัดคือขอใส่กอกไว้ด้วยแล้ว เออเฮ็ดเรียบๆลอยๆไปเบิดแล้วนี่ครับ
ลักเฮ็ดเต็มขึ้นแล้ว
เออหลักเฮ็ดแล้วไฟพ่นบ่อยู่หลักเฮ็ดเลยครับนี่ครับเอาขึ้นมานี่ปุ๊บอืมก็มาออกนี่ครับเพราะว่าสิวาง power นี่สี่โตครับ power ทั้งหมดสี่โตนะครับอยู่ในนี่สั่งแม็กกำลังเฮ็ดกล่องอยู่ครับกล่องใส่ power สิมาติดนี่แหละ เออไว้ข้างในครับสำหรับ power เนี่ยครับว่าลอยสายออกนี่เบิดสายลำโพงสายไฟสายหยังก็ได้ขึ้นนี่เบิด อ่าตัวแดงๆตัวนั้นเป็นสายไอ้
ดิน
สายดินไอ้ของ power กันเนาะ
แม่นครับจะมีเพิ่มอีกสองเส้น
เออสิมีเพิ่มอีกสองเซนครับเพราะว่าสิมาคั่วเอาน้ำกันนอนมา
แม่นครับ
คือว่าเขาสิมาแตกแตกแตกแขนงออกครับก็คือไว้น่ะเนาะ
มันเป็น
อืม
ลง power ไผ power มันครับ
เออลง power ไผมา power มันแต่ต่อสายดินก็มองหันกับยุคคือกันเนี่ยครับมันจะมีหัวน็อตอยู่ซ้ำนี่กันทั้งนั้นก็ได้มีอยู่สองอันแค่นั้น แล้วเขาจะมาไว้สายเอาแม่นวะ
แม่นครับ
เออไว้สายดินครับก็คือลงกับ power ถูกโตครับนี่ครับ อ่าเอาออกทั้งนั้นต้นไอ้อันนั้นเป็นขับกลางแหลมครับแต่ทั้งนี้เป็นขับซับเนาะ
ครับ
กันแล้วก็มีไอ้แม็กเวลอยู่นี่พร้อมครับก็ไว้ลงนี่เลย
เรื่องว่างอยู่ครับ
แม็กเวลสิว่างนี่เลยครับอืม
ว่างกับติดกับแผง
อ่านี่ก็แล่นไปนี่แหละครับแล่นมานี่ปุ๊บอันนี้ออกช่องไหนทางผมออกนี่บ่
นั่นนะครับใต้นะครับเดี๋ยวเราเร็วเห็นปะ
นี่นี่นี่ครับ มันจะมีหูออกนี่นะครับมาจากแอมนะครับมาจากไอ้แบตเตอรี่ข้างหน้ารถครับจะออกนี่นะครับบ่ว่าเป็นสาย power กลางแหลมกับสายซับนอนบ่
แม่นครับ
ที่ออกนี่ครับนี่มันมีหูอยู่ครับช่องของฟอร์ดการแกะนี่ก็ต้องระวังนะครับแกะข้างหน้าแกะคอนโซลนี่ครับต้องใส่มีเคียงมือแกะนะครับ ต้องหาเคียงมือมาแกะนะครับบ่ว่าสิเอาแกะได้ยังไงครับมันยากอยู่ครับครับสำหรับฟอร์ดนี่บอกเลยเลยว่า อาจสิยากก็พวกโตโยต้าอีซูอยู่เนาะ
แม่นครับ
กับการแงะเอ่อแงะแงะโค้งนะครับต้องระวัง
ยากหลายเลยนะ ต้องระวังระวังเป็นพิเศษ
ต้องระวังเป็นพิเศษเลยครับมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ควรที่ระวังครับสำหรับทางมือใหม่ที่เพิ่นอยากเฮ็ดนะครับแนะนำไว้แต่ว่าครูบาอาจารย์เพิ่นเบิ่งอยู่เพิ่นอาจสิฮู้อยู่ครับแต่บอกไว้ก่อนว่าหาแต่ผู้ใดเพิ่นไปเฮ็ดรถเพิ่นเองเนาะว่า
แม่นครับ
ก็ให้ระวังครับไม่จุดเนี่ยครับจุดการแกะคอนโซลเนี่ยครับให้ระวังดีๆครับมันมีหลายอย่างครับเนี่ย อืม นี่ครับบอกไว้แนะนำไว้ครับอืม นี่ครับ ก็คือมันทะลุออกนี่แหละสายแบตนะครับนี่ ทะลุดึงขึ้นมาเลยครับเนี่ย นี่ทะลุมานี่แล้วดึงออกมานี่เพื่อสิต่อกับขั้วแบตครับเนี่ย นี่แหละอยู่ประมาณนี้ครับออกมานี่แล้วสิไล่สายเบิ่งอีกทีนึงครับเนี่ยกับการวางหัวแบต และนี่ครับ ตู้ อันนี้เป็นตู้ซับดอกสิบสองนิ้วแล้วครับ อันนี้เป็นตู้อ่า ตู้เป็นพาดครับ ยิงท้ายกระบะครับนี่ครับดอกสิบสองนิ้วครับ นี่กำลังท้าเลชินครับ กันน้ำครับท้าเลชินให้แน่นจังน้อยครับอันเนี้ยท้าเลชินท้าหยังครับ อ่านี่ต่างดึงกันมาท้าเลชินอยู่ ทั้งนี้กับหุ่มหนังครับเป็นหุ่มหนังครับอืมด้านบนเป็นหุ่มหนังครับตั้งเป็น step ด้วยครับ มีตั้งเป็น step เดี๋ยวสิขึ้นในเบื้องเทนึง อ่ากับการ ขึ้นติดตั้งครับ นี่ครับ โอเค ดอกกระดิ่งทำงานเราไปก่อน รอแห้ง นี่ครับหลังตู้ข้างเทิงเนี่ยตู้ดอกสิบนิ้วเนี่ยก็ทาเลชินนี่กันนะครับทากันน้ำกันหยังครับนี่ครับ
นี่สิตัดอย่างเดียว
อ่าทาให้มันแข็งครับ
มันมันถึงวะขยับ
อืม ทางแม็กเรากำลังติดตัดไม้อยู่ ตัดไม้ตัดนั่นตัดนี่เฮ็ดโค้งครับอันนี้สิเฮ็ดโค้งกับไอ้ใส่ power ข้างหลังครับ power ครับซับนะครับเฮ็ดกล้องใส่ power ครับนี่ กำลังติดตัดไม้ตัดหยังอยู่โอเคครับมาก่อนขึ้นติดตั้งครับนี่ก็คือเราเฮ็ดแผง power ครับเฮ็ดแผงเก็บ power ครับในตัวยิงท้ายกระบะของ Ford Ranger เนี่ยครับ นี่ครับอันนี้เป็นไอ้ power จริงเลยมั้ย
ครับ
เนี่ยครับ power จริงเลยครับที่ใส่กับชุดยิงท้ายกระบะ Ford Ranger ครับสี่ตัวเลยครับ อ่าแบบเบิ่บๆเลย อ่าตัวขับ sub เนี่ยเป็นของจอห์นนี่แม่นบ่จอห์นนี่มอนิเตอร์ครับ อ่า สามพันห้าร้อย วัตต์อืม เอ อีเก้าเก้าสาม
ของลูกค้านำของลูกค้าก็มานำ
ครับ ไอ้ที่ว่าฟังทั้งนี้เป็นของลูกค้าเนาะ ที่เพิ่นเอามา
ครับผม
สามตัวมา สามตัวนี่เป็นของลูกค้าเพิ่นเอามาเด้อครับนี่ครับคือตีเส้นตีหยังไว้ก่อนเด้อครับวาดรูปตามบล็อกเนี่ยครับตามบล็อกไอ้ power amp เนี่ยแหละครับ นี่หัวนอกหัวนอตจุ่มได้ต้อง กาวงไว้เพื่อที่เจาะครับวัดยุ่มหมองใดหมองใดครับเฮ็ดเป็นล็อกไว้เลยเรียบร้อยครับ นี่เป็นแผง
เป็นไฟครับ
ใต้อืมเดี๋ยวเขาขึ้นไปติดตั้งอีกนึงครับ สายอันนี้คือสายดินนะครับสายกาวนะครับ เป็นครับ กลางแหลมครับตัวนี้ใส่สายหน่อยจังหน่อยเพราะเป็นอย่างครับใส่สายหน่อยถ้าตัวครับถ้าต้องใส่สายใหญ่นะครับนี่อยู่ฟังทั้งพุ่นครับ อันนี้ก็คือใส่หางปลาด้วยครับ เอ่อบอบอไว้ครับอันเนี้ย เปลี่ยนใหม่จากกายเป็นไว้นี่มาใส่แบบคายบาวหางปลาครับ ใส่แต่ละเส้นเลยครับสามเส้นเนี่ย แต่ว่าเอาเข่าหัวน็อตหมองเดียวกันครับก็คืออยู่นี่เอาเข่าหัวน็อตอันเดียวกันเลยตัดสายไผ่สายมันเลยครับนี่ครับ เออเอาหางปลาใส่ตะขันใส่หัวน็อตตัวเดียวกันเลยนี่ครับ อยู่หมองข้างๆอย่างที่บอกนะมันมีน็อตตัวหนึ่งอยู่นี่ครับ ใส่เข้าไปในนี่เลยขันแล้วก็ใส่ฝาขีดไว้ครับอันนี้บริแกเบิ้งเพราะมันขี้ข้านแกครับอืมเดี๋ยวนี้มาตัดหัวออกนี่ครับนี่ ตัดนี่ปุ๊บเดี๋ยวเอาเข่ากับไอ้ power ครับกลางแหลมครับเนี่ยสามโตก็คือสามเส้นเลยครับสายกาวครับ เออแต่ว่าสายไฟนี่ครับอันนี้คือสายแบตเตอรี่ครับ นี่สายแบตเตอรี่สายหนึ่งครับ สายแบตเตอรี่ สองเส้นสามเส้นเหมือนกันครับ สายแบตสามเส้นนะครับ นี่กำลังติดต่ออยู่สายสามเส้นครับ ทั้งนั้นก็เป็นเอามาจากพุ่นนะครับแบตเตอรี่สีแลนฟังทั้งพุ่นเลยครับอันนี้สายสัญญาณครับ ตัวนี้เป็นสายสัญญาณนี่ครับสายสัญญาณจะเอาขึ้นร่องกลางครับ สายสัญญาณตัวนี้จะเอาขึ้นร่องกลางครับ แลนร่องกลาง นี่ครับแลนมาจากนี่ครับแลนร่องกลางเลยครับสายสัญญาณเพื่อสิไปเข้ากับเครื่องเสียงครับอยู่ด้านหน้าเขาก็ปีครับนี่อยู่ด้านหน้าครับ ที่วางไปนี่ นี่ครับ แล่นไปไว้ดีแล้วครับ เดี๋ยวมาเบิ่งอีกทีนึงว่าจะวางไว้ตรงไหนก็นี่คือการวางสายครับ มองวาง power ครับก็คือขันน็อตตามหูที่เราขีดตรงนึงอ่ะขีดเอา power มาล้องแล้วก็ขีดตามร่อง power แหละวันนี้ก็ power ขันใส่แล้วครับนะ แต่ละจุดแต่ละจุดเราขีดไว้แล้วขันใส่ตามนั่นน่ะเอาขาน็อตมาขันใส่กับ power นี่ครับ
ทางใดว่าไง
อืม
เขาก็เก่าเพิ่นนำ
อันนี้ของมากับรถครับของรถเพิ่น นี่ครับก็คือ มาหูน็อตแล้วก็ขันน็อตยึดเลยครับเนี่ย นี่ครับ แผงสีว่าง power amp ครับก็คือเอาไม้สองแผ่นนะครับมาแปะกันแต่ว่าไอ้แผ่นเนี่ยบ่ใส่เต็มนะครับแผ่นที่สองเฮ็ดเฮ็ดเป็นขาครับ ก็คือเฮ็ดเป็นขาเฮ็ดเป็นร่องนะมันนี่ครับเนี่ยมันเป็นร่องอยู่นี่ครับอืมนี่เป็นร่องแบบเนี้ยครับเฮ็ดเป็นขาไม้ซ้ำเนี่ยครับไม้ประมาณเนี่ยไม้ประมาณ สามนิ้วก็ได้ครับ หรือสองนิ้วไม้สองนิ้วครับตัดเนี่ยมาห้องให้มัน ขึ้นมาครับมันมีช่องว่างครับก็คือสายมันจะได้แล่นได้ครับเนี่ย นี่เห็นจังซี่เอาไม้แปะกันแต่ว่าเฮ็ดเป็นโค้งไม้แปะข้างล่างครับนี่เฮ็ดเป็นช่อง ขันยึดขันยึดเขาโค้งเลยครับเขาโค้งเหล็กเลยนะอืมไม่ต้องติดกาวครับขันยึดเขาโค้งเหล็กเลย นี่เฮ็ดเป็นช่องข้างหลังมันดิ้นได้ครับเห็นสายมันหลอดได้ แล้วก็ power amp มาติดตามที่เรา mark ไว้นี่แหละ นี่คือขั้นตอนการติดใส่แผง power ครับ
นี่ต้องเอา อันนั้นมาอันนั้นก่อน
มาเวล
เรียกมาใส่อัน
นี่ครับ สายใส่แป้นครับ ฟิวครับ ฟิว ครับซับครับกลางแหลมครับ power นี่ครับสายใหญ่นะครับอืมสายใหญ่หลอด นี่ครับวัดพวงซะนี่แหละแล้วก็ไปเชื่อมกันเขาครับนี่ครับนี่ ที่เป็นนั่นสายทั้งแหลมจะเฝ้าเฮ็ดหยังท่านแล้วอีหยังท่านแล้วเนี่ยห้ามเอาสายไฟไปจี้กับขั้วแบตนะครับอ่าต้องกันไว้ดีๆครับ อันนี้คือว่าท่านต่อครับคือเรียนไว้ซื้อท่านต่อครับ ก่อนที่ต่อจงบอกกันก่อนครับผู้ใดติดเครื่องเสียงในรถครับที่มาต่อสายไฟต้องบอกกันก่อนครับจังค่อยสินั่นเวลานั้นคันบ่เกิดบ่บอกกันมันสิอ้ากันขึ้นมาได้ครับ กับการแล่นสายแบตครับนี่ครับ คือขึ้นแล้วป่ะนะ นี่คือ power ติดตั้งแล้ว power ขึ้นมาขันใส่แล้ว เนี่ยเลี้ยงตามนี่เลยครับเนี่ย สี่ตัว ไอ้ตัวนี้ที่เป็นไอ้ แม็กเวลครับ ใส่แม็กเวลครับข้างล่าง ในแผงเดียวกันครับ ขุมพลัง แล้วตาแม็กเดี๋ยวโค้งมาขอบนี่บังเพื่อสิได้ขึ้นตัวขอบนี่ครับ
เฮ็ดใหม่มันพอดีนะ
นี่ครับต่อมาก็คือ เอาแผ่นไม้ครับมาวางรองนะครับ แผ่นข้างล่างก็ต้องใส่ฟองน้ำนะครับนี่ข้างล่างนี่ก็ต้องใส่ฟองน้ำครับนี่นี่ เป็นฟองน้ำนะครับเนี่ยเอาฟองน้ำติดนะครับเนี่ย
เอามันมาลอง ไป จริงอันใหม่ เอาอันใหม่ก็ได้วะ
เดี๋ยวสั่งแม่กำลังขึ้นมาวางนี่อยู่ นี่ครับเอาฟองน้ำวางซับแล้วก็ เอาไม้ ทาเรชินไว้ครับ กันน้ำซึมเข้าครับนี่ครับ ทาเรชินไว้พร้อม กันน้ำกันหยังครับ ไม่แผ่น นี่อันนี้ก็ทาเรชินแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวเตรียมขึ้นวางนะครับตู้ซับดอกสิบสองนิ้วนี่แหละ นี่บึ๊บบึ๊บ อันนี้ก็เตรียมไว้แล้ว สิขึ้นติดตั้งแล้วครับ
นั่นแหละเดี๋ยวไป
เรชินก็ทารอบเลยนะครับทาทั้งข้างข้างทาทั้งทั้งนี้ครับทาไปรอบเลย กันน้ำครับดีที่สุด ละเอียดเรียบร้อย ละเอียดเรียบร้อย เดี๋ยวกำลังสิเริ่มทำการติดตั้งละเดี๋ยวบางสั่งพงเห็ดนี่ก่อนจะเข้า นี่ครับ อันนี้ก็คือย่ำหัวสายไฟนอนบ่ ใส่หางปลาครับ แต่ว่าที่ใส่ตัวย่ำนะครับ
พับลงก่อนซื้อครับพับหนีบ
อืม นี่ครับใส่เครื่องย่ำ หนักๆครับอันนี้ไม่ต้องมัดจีก็ได้นะครับสายตัวนี้ถ้าย่ำหัวนี่ไม่ต้องมัดจีก็ได้ใส่เครื่องย่ำใหญ่ก็ย่ำได้เลยครับแบบแน่นๆปึ๊กเลยตัวนี้ ใส่หัวตามบล็อกมันนะครับมีหัวบล็อก ย่ำเลย นี่กดเข้าไปเลยครับแน่นๆหนีบแน่นๆเลย อืมเอารถมาลากก็บ่ออกครับพันย่ำแน่นๆแล้ว โอเค ทางนี้ก็ ตะดิ่งก็เชื่อมไปแล้วครับนี่ เชื่อมสายสิกต่อเขากับขั้วแบตครับอันนี้ก็คือไปเข้ากับ power amp นะครับเนี่ย สองเส้นสามเส้นเนี่ยครับ ไปเข้ากับ power ครับกลางแหลมครับเส้นน้อยเส้นใหญ่เข้ากับ power ครับซับครับเนี่ยฟิวครับอันนี้สายนี้ก็ต่อเข้ากับขั้วแบต ขั้วบวกเลยครับเนี่ย บวกอย่างเดียวเลยครับเนี่ยสองเส้นเนี่ยเข้ากับขั้วบวกครับนี่ เป็นการต่อไฟครับแลนเข้าครับ power amp ครับแลนไปหา power amp นะครับ นี่ครับหน้ามองที่ใส่ไม้ปิดหน้าดอกนะครับต้องเอาไอ้ กาวสองหน้าด้วยครับซับ ใส่กาวสองหน้าก็ได้หรือจะเอาฟองน้ำซับก็ได้ครับแต่ต้องทากาวหน้าใดหน้าหนึ่งครับนี่ นี่ปิดตู้ครับ อันนี้คือว่าเอาไว้จะซับครับ ถ้าบ่ใส่บ่ได้นะครับบ่ใส่ลมออกครับต้องใส่ ฟองน้ำอัดไว้เพื่อสิบ่ให้ลมมัน ออกครับ นี่ครับ พื้นนี่ก็ต้องติด ฟองน้ำครับเนี่ย ไอ้ฟองน้ำ ทางด้านใต้ครับฟองน้ำด้านหลังก็ใส่ฟองน้ำเหมือนกันครับ ด้านหลังก็ใส่ด้านใต้เนี่ยก็ใส่แล้วครับเนี่ยมองหันเที่ยวร่องใหม่ครับ ใส่ฟองน้ำเหมือนกันครับเนี่ย สับเบิดเลยใต้ไม้อันนั้นก็ต้องใส่ฟองน้ำครับยังจะไทยเบิ้งครับเบิ้งในคลิปเลยเลยครับ สายไฟก็ เลียนขึ้นมาทั้งนี่ออกทั้งข้างเบิดเลยครับกองวันนี้เบิดเลยไฟนี่ ม้วนขึ้นมามองนี่ออกออกนี่เลยครับนี่ สายลำโพงครับ นี่เริ่ม เริ่มขึ้นแล้ว
ตัวขยับไว้เขา
มาฟังได้ละ
บล็อกเขาให้ ขยับไว้เขา
ยกขึ้นวางละ
โอ้
เทียดละเทียดละ
ไปไหนโอ้มาแล้วเว้ย
เฮ้ยเฮ้ยตัวช่วยกูมาแล้วเว้ย ตัวช่วยกูมาแล้ว
จัดสถานที่ครับ
มาแล้วก็พอดีเลย
พี่ดิงเอาตัวคาง คางบนหน่อยเขาเสียมาเบิ้งหน่อยนะมันตรงกันปะ
ทางไหนตัวนี้วะ
ตัวนี้ตัวครอบนี่ตัวบนนี่นะที่เขาเฮ็ดไว้นะ
ตัวนี้เป็นหนังนะครับหุ้มหนังขอบนี่ก็หุ้มหนังครับนะ
เห็นปะ
ทีนี้น้องก็มาเราจะถามมันเด้อเด้
เอาเฮ็ดหยังมา
เออ
มันถือคางมัน มันไปทางเหลือง
โอเค นี่เป็นตัวหกนิ้วแล้วครับลำโพงหกนิ้วครับอีกข้างหนึ่งเนี่ยวางแบบนี้แหละเนี่ย วางทับหนากันสินะครับ
ได้อยู่เนาะจังซี่ก็ดี เอาปัดออกแน่จังซี่
คนไกลอยู่หั่น
มึงเนี่ยมาเป็นสภาพนี้เลยเว้ย
นี่ครับ แผ่นเก็บข้างครับใส่หัว
ต้องเพิ่มเดี๋ยวประกอบอีกแล้วนี่
เรื่องนี้บอยจะไม่ยุ่ง
เอาอันนั้นมาใส่นั่นในพี่ดิงมั้ย
อะ
ไอ้ สลิบอย
ไปไปไปให้ถามนั่นน่ะ
โอ้ย
ต่างต่อมาแล้ว
โอ้ยน่าเออเฮ็ดไปคิดฮอดเสมอแล้ว
นี่เดี๋ยวใส่ขังนี่ครับ
เอาแล้วมาใส่พี่ดิง
ยัง
นี่เลยตัวยึดมัน ตัวยึดข้างเนี่ย เห็นปะเดี๋ยวเขาจะประกอบแล้วว่าใส่บ่ได้เลยเอามาลองว่างมัน
เอาวางลงมึงดู อ๋อวางมึงดู นี่ครับเว้าให้มันเข่าครับนี่นะครับ
ตามตะพงตะพงเอาไว้ใส่ปะ
ข้างหลัง
ไอ้ตัวยึดนะนะ
ข้างหลังมันนี่
แม่ไว้เหนือนะ
ที่ว่าจงนี่ไว้คือสายลงเด้อครับนี่
ใส่ลงครับ
สายสิลงนี่ครับบ่ให้มันชิดครับ สายลง ปะที่ตั้งประมาณนี้ครับนะตัวนี้ก็จะประกอบเข้าหน้านี่ครับ นี่โตหกนิ้วกับดอกแหลมครับนี่ ให้เบิ่งอีกทีนึงครับมองนี้จงลองไว้เด้อครับจงลองไว้เพื่อเอาสายลงนะครับ
ปิดก็ได้แล้วแต่นะนี่
เพื่อเอาสายลงครับ
เป็นไง ดูนมเมียผมมาบอก
นี่ครับ
เดี๋ยวพี่ชายถามเดี๋ยวเดี๋ยว
ใส่ขังนั้นละ
ที่ใส่ว่าเห็นปะ
เดี๋ยวเอาฟงไปเลือกขนาดถามพี่พงษ์ตาพง
นี่ครับ แผ่นนี้ต้องขันยึดด้วยครับพื้นนี่ต้องขันลงพื้นเลยครับขันยึดลงพื้นเลย ให้มันแน่นครับ ขัน น็อตสกรูครับขันยึดลงเลยนี่ตั้งแบบนี้ขัน ขันจัก สี่สี่โตเนาะอันวะ สามสี่โตพุ่นละห้าโตก็ได้แล้วแต่
นับแต่เฮา
อืมแล้วแต่เฮาครับ
มันแน่น
ขันหลายกันแน่นหลาย
มันแน่น
โอเคนี่ ฟังทั้งนี้ก็สั่งคงกำลังดำเนินงาน ไล่สายฟืนสายไฟครับนี่ก็ได้อืม มัดคลอเฉลี่ยไว้คือใส่กรอกเมืองพ้นนี่แหละอืม
ขายอยู่
อืมใส่กรอกคือหม่ำเมืองพ้นเนี่ยแซ่บคักแซ่บแน่พี่น้องเอ้ยผู้ใดแวะไปทางเมืองพ้นก็อย่าลืมเด้ออืม ขันหม่ำก็ใส่กรอกทางเมืองพ้นเพราะว่า <laughs> โฆษณาให้เพิ่นเลย นี่ครับ ก็คือ ต่อสายต่ออย่างนี่แหละ นี่ อันนี้คือเอ่อ ใส่ กลางปลา เพื่อสิเอาเข้ากับไอ้ power ครับนี่ไล่สาย เหมือนมัดหัดอีอย่างดีๆอืมเวลานั้นก็จับคึบกับคึบกับเขาเลย นี่ครับ สายสัญญาณสัญญาณแยกกันไว้นะครับสายสัญญาณสายลำโพงสายไฟแยกไว้คนละหม่องนะครับสายสัญญาณแลนห้องกลางสายไฟแลนขอบอืมซ้ายขวาครับอืมจะเอาไว้ใกล้กันขันไว้กันมันสิห้องมันสิอากสิอีกัน อืมนี่ นี่ครับสายลำโพงกะวัดตัดได้ครับเดี๋ยวคาใดคาใดนี่ครับนี่สอดเข้าทางหลังเลยครับจอหูนี่ครับนี่ อ่าสายดอกซับครับซ้ายขวานี่นะนี่ ดึงลงมา สายลำโพงครับมันก็มีสายกลางแหลมครับ สายสิบนิ้วสายแปดนิ้วสายหกนิ้วครับนี่รวมกันไว้ อืม แล้วก็มัดเดี๋ยวสิจัดเลี้ยงเป็นทางครับแต่นี่เป็นสายดอกซับครับใหญ่ๆจังน้อย
ยังยัง
ซับสิบสองนิ้วนี่ครับนี่จอตูดนี่ครับ ยัดเข้าไปอืมแต่ว่านี่จงช่องไว้เยอะครับจงช่องไว้อยู่บอของมาติดเบิดครับเพื่อเสียสายมันนั่น
ก็
แล้วก็แล้วแต่นะครับ อ่าแล้วแต่ผู้ที่วางว่ามักวางติดหรือมักวางบ่ติด นี่แหละยัดเข้าไปทั้งก้นออกมาทั้งหน้าครับ
ไง เออแต่ว่าเขาตัวเหนียวเขาตัวนี้เหนียว
อืม นี่ครับ ดอกเดียวนี่ละขันเขาเนี่ย
ต่อกันไปพ่อพ่อไป พ่อครับ
นี่ครับ สายมาไว้แล้ว
มัดบ่ มัดกันบ่
นี่ครับ ยกขึ้นติดตั้ง ลองเทสทดสอบ
อ่าเขาจะได้ว่าไง
ไปยก
ลองดูนะ
เดี๋ยวบาร์ให้ก่อน ว่ามันสิวิดส่ำใด
ติดว่า
บ่
ติดว่า
ผ่าน
ผ่านผ่าน
เดี๋ยวเดี๋ยวฝ่าลงแม่ล่ะมันขางให้นะ
อ่ะ
ผ่านทางกับตอก
อืม
ผ่านบอกโอ้ผ่านตัวนี้
เออ พอดีเลยเป๊ะเลย
โอเค เออให้ก็วัดไว้วะ
กดไปพอดีเลยวะ บอกแม่งบ่
นี่ครับ
กดไปพร้อมบ่
นี่ครับ
ก็ต้องยัดกดพร้อม
มันต้องไปเออ โอ้โหต้องยึด น้องใส่ที่หลังอันนี้เอา
นี่ครับ
ได้อยู่ได้อยู่
คือ ลองขึ้นติดตั้งมั้งละ โอเค นี่ครับ อันนี้คือแลนสายพื้นสายไฟครับใส่หัวกลางปอกกลางปลาเรียบร้อยครับบ่ว่าจะเป็นสายลำโพงสายหยังครับนี่ต่อเขาก็บ่ใส่สายเรียบร้อยแล้วนี่ครับ
นี่ละซ้ำนี่ละ
ใส่ นี่แล้ว
พอดีละ
นี่แลนไปเบิดแล้วแยกสายไปเบิดแล้วครับ
เก็บพอดี ซ้ำนี่เก็บพอดี
แยกสายไปแล้ว สัญญาณก็แยกไปแล้วทุกอย่าง เก็บไปแล้ว เดี๋ยวสิมาเฮ็ดตัวขอบใส่เดี๋ยวค่อยมาเฮ็ดครับเดี๋ยวไปต่อลำโพงต่อหยังก่อน ทางพี่กำลังเดินระบบสายอีนี่สิใส่กับ อ่าแม็กบอกแม็กเวลครับนี่สายไฟถ้าแม็กเวลจะไว้นี่แหละครับเดี๋ยวเขาเบิ่งกันอีกทีนึง นี่ทั้งหลังก็เริ่มแล้วตาแม็กก็กำลังเริ่มเกาหัวเกาหางแล้ว
อย่างง่ายเนี่ย
เอาเนี่ยก่อนเจ้าเอาเนี่ยก่อน
นี่
ไปขั้นอะไรเนี่ยไอ้เนี่ย
เดี๋ยวสิใส่
ตะกัวตะกัวอยู่
ดอกซับแล้วครับนี่ดอกซับเตรียมมาตั้งไว้แล้ว
อันนี้ของตัวนี้ด้วย
แมน
ซับสิบสองนิ้วนี่ครับ
เดี๋ยวเอาไปพุทธเอาไปหลัง
ไม่เล็กสองสั้น นี่ครับเป็นดอกของเอ่อเจ้าของรถเพิ่นเอามาด้วยครับตัวนี้ เป็นดอกของเจ้าของรถเพิ่นเอามา
ตะกัวมันให้หน่อย
อืม
เอาคือมัน เข้าหด
เอาเอาขั้นเนาะ
นี่ครับ เริ่มแล้วเริ่มแล้ว เริ่มเข้ามาแล้วเริ่มเข้ามาแล้ว กำลังบัญชีส่งบัญชีสายครับว้ายสายแล้ว นี่ครับเริ่มใส่ดอกเข้าไปแล้วครับยัดดอกแล้วอืมนี่ครับ ตาแม็กใส่ดอกแล้ว นี่ ทั้งมือทั้งตีนเลยแล้วว่ะอืม ปึ๊บอืม
อ่าทั้งมือทั้งตีนพอดีอยู่เนี่ยอ่าก็โอ้ย
อืมนี่ครับ เรียบร้อยมันเนี่ยขันวะเนี่ย
ไม่อยากดอกห้อง รถ
ขันพรึดพรึด
ดอกเงาเวิร์ดจริงๆอันนี้เงาเวิร์ด
เริ่มขึ้นแล้วเริ่มขึ้นแล้ว
ไม่ใช่คือเราจะไม่ได้ใส่เนี่ย แล้วเราก็ใส่
เจาะแล้วก็นี่ไอ้ต้องติด เทปสองหน้าก่อนนะครับเนี่ยหรือบ่ซั่นก็ใส่ฟองน้ำก็ได้ซับเพื่อกันนะครับใต้ใต้ดอกนะครับเพราะว่าต้องไปใส่กับตอนต้องซับก่อนนะครับเพราะว่าเวลาลำโพงมันดิ้นมันหยังก็สิบ่ได้นั่นโอเค อันนี้สร้างต่อก็ กำลังติดติดแม็กเวลครับก็คือเอากาวสองหน้าครับแปะให้มันยึดนอนบ่ตัวนี้ยึดกับแป้นครับอืมเอากาวสองหน้าติด กาวก็แบบสุดยอดครับกาวนี่ก็ได้แบบ เต็มที่เลยใส่กาวแบบ master เลยครับอันนี้บ่อยากบอกว่ายี่ห้อหยังแต่บอกเป็นแบบ master ระดับ master เลยอืม นี่ครับอืม นี่ครับ ติดกาวสองหน้า เพื่อสิเอาดอกเข้าไปอัดนี่สร้างแม็ก ครับเริ่มขึ้นแล้ว สองดอกแล้วใส่ลำโพงแล้วครับใส่ดอกซับแล้ว สองดอกแล้วเริ่มกำลังเริ่มไปเรื่อยๆครับงานดำเนินงานไปเรื่อยๆ ทางนี้ก็เริ่มปฏิบัติการ อ่า สยบไพรีแล้ว
น้ำข่อย น้ำใส่พง
นี่ครับ สั่งต่อเริ่มใส่สายสีฟ้านี่เป็นสายอย่างสั่งต่อ
สายรีโมท
สายสีฟ้าเป็นสายรีโมทนะครับเพื่อต่อเข้าสายรีโมทคือสายไฟแหละครับเป็นระบบไฟครับ เชื่อมเข้ากับไอ้ power เนาะ ทุกตัวนะครับต้องใส่สายไฟเนี่ยเป็นช่วงเป็นช่วงไปนอนบ่
มันเป็นตัวคล้ายๆว่าเป็นสวิตช์ปิดเปิดแอมป์นะ
อืม อ่าสวิตช์ปิดเปิดแอมครับอืม
นะครับ จ่ายกระแสไฟจากข้างหน้า
จ่ายกระแสไฟไปเข้าสวิตช์ข้างหน้า
ครับมันก็จะมาคลิกคลิกตัวพวกนี้ทำงาน
อ่า
ครับ
ถ้าบ่ใส่สายรีโมทมันก็บ่สามารถที่ว่า เปิดปิดได้เนาะ
ครับ
ก็นี่คือตัวสำคัญครับคือสายรีโมทครับ
จำ
ว่าอยากได้สีไหนก็ได้นะครับตามแต่สร้างที่ระบุสีนะครับที่ว่าสีฟ้าสีแดงสีส้มสีหยังก็ได้ครับแล้วแต่สำหรับสายรีโมทนะครับอืม
แล้วแล้วแต่ แล้วแต่สิกำหนดเอา
เออสายรีโมทเนี่ยก็คือสายไฟที่ต่อเขาก็สวิตช์ข้างหน้าครับเป็นปุ่มเปิดปิดอะเนาะ
ครับ
นี่ครับ ต่อเขาครับ power ทุกตัวครับต้องมีสายรีโมทผ่านเนาะคือสายไฟผ่านครับเพราะว่าที่ต่อสวิตช์เปิดปิดนั่นแหละอืม
ครับ
อันนี้ก็ power ไอ้นี่คือเอิ้นบ่แม่น power
แม็กเวล
แม็กเวลครับก้อนสี่เหลี่ยมครับตัวนี้สิมีไอ้ถ้าตัวนี้อ่ะ
ตัดไม่
ไฟสีแห้งนะครับแล้วก็เป็นก้อนสี่เหลี่ยมมันสิมีฟิวเนาะ
มีฟิวในตัว
นี่ครับ อยู่ข้างเทิงนี่ครับ สิเป็นฟิวครับ นี่ดีรุ่นนี่ นี่ครับอันนี้อันนี้คือขั้ว
ขั้วลบ
ขั้วลบครับก็คือสายกาวเนาะ
ครับ
สายกาวครับสิฝากเขานี่แหละครับแม่นบ่แม่นบ่ก็ล่ะ สิเข้ากับหัวน็อตฝั่งทางซ้ายครับ
นี่นี่นี่เก้า
อืม อันนี้เป็น
เก้า
กาวคือกัน
ครับ
เข้ากับไอ้ แม็กเวลมันบ่เข้ากับแม็กเวลครับเนี่ยเข้ากับขั้วนี่แหละครับมาขันใส่น้ำกันครับอันนี้กับนี่มาขันใส่น้ำกันครับแต่ว่าไฟต่างหากเนาะ
ครับ ครับ
ไฟกับอีกสายหนึ่งนั่นสขั้วแดงครับนี่เนาะ
ครับ
นี่ครับเป็นขั้วไฟใส่สายบวกครับนี่ ต่อพ่วงกันไปนี่นะครับ จากต่อกำลังดำเนินงานอยู่ โอเคเดี๋ยวค่อยเบิ่งไปเรื่อยๆครับ